ไงคะ ฉันชื่อธาเนีย ฉันอาศัยอยู่ที่แมนฮัตตัน ก่อนที่จะมารับฟังเรื่องราวของฉัน รบกวนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ฉันมีฝาแฝดค่ะ ชื่อว่านาตาชา เราสองคนมีพ่อแม่ที่รวยมาก พ่อของฉันประสบความสำเร็จในธุรกิจ ส่วนแม่ของฉันเคยเป็นนางแบบเก่าที่ฝรั่งเศส เมื่อพวกเราโตขึ้น แม่ก็จะชอบเล่าเรื่องราวที่ฝรั่งเศสให้ฟัง
โอ้ลูกรัก ลูกรู้ไหมจ๊ะว่าที่ฝรั่งเศสเป็นเมืองที่สวยงาม มีสถานที่ท่องเที่ยวและสวนสาธารณะที่สวยงามมากมายแม่ละคิดถึงจริงๆ
แม่อธิบายได้อย่างกับที่นั่นเป็นสวรรค์เลยค่ะ ทั้งความสวยงามของภาษาและวัฒนธรรม ส่วนพี่สาวของฉันก็อินกับแฟชั่นที่นั่นแน่ๆ ฉันอยากไปเที่ยวที่นั่นจังเลย แต่ฉันเคยขอพ่อไปฝรั่งเศสอยู่ทุกๆปี
ปีนี้ไปไม่ได้นะลูก
บางทีหากนาตาชาได้เป็นนางแบบโด่งดัง แม่จะพาไปงานแฟชั่นวีคที่ฝรั่งเศสนะ
แม่ของฉันพูดออกมาอย่างจริงจัง แม่จริงจังมากกับการที่ผลักดันให้นาตาชาได้เป็นนางแบบที่โด่งดัง แม่ส่งนาตาชาไป train เกี่ยวกับนางแบบตั้งแต่เด็กๆ และตอนอายุห้าขวบ นาตาชาก็เคยได้ขึ้นปกซีเรียลอาหารเช้า และนั่นที่ทำให้นาตาชามีชื่อเสียงมากขึ้นและร้ายขึ้น ที่โรงเรียนเธอมักจะเดินอย่างมั่นใจอย่างกับว่าเป็นเจ้าของโรงเรียน แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเธอก็จะโกรธคนอื่นง่าย เธอบอกทุกคนว่าเธอเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส และเวลาเธอพูดก็มีสำเนียงฝรั่งเศสปนมาอย่างน่าประหลาดใจ ครั้งหนึ่งนาตาชาเคยจับได้ว่าลูกชายของคนใช้เด็ดดอกไม้ออกจากสวน และเธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก
นี่แกกล้าดียังไงถึงมาเด็ดดอกไม้โปรดในสวนของฉัน นี่เป็นเป็นดอกไม้โปรดของฉันนะแม่แกไม่ได้บอกเหรอว่าไม่ให้เด็ดเด็ดขาดน่ะ บ้าที่สุดเลย ฉันไล่แกออก
ลูกชายของคนใช้หน้าซีดและเป็นกังวลอย่างมาก และในวันต่อมาแม่ของเขาก็ได้ออกจากบ้านไป เขาเป็นแค่เด็ก ทำไมเธอทำนิสัยแย่ๆใส่เขาขนาดนั้น
ทำไมเธอต้องทำนิสัยแย่ๆด้วย ฉันทำนิสัยแย่ๆตรงไหนไม่ทราบ ถ้าปล่อยไว้เด็กนั่นอาจจะขโมยของเราก็ได้ อย่าขี้ขลาดไปหน่อยเลย
พ่อของฉันพยายามจะเป็นพ่อที่ดีให้สำหรับฉัน แต่บางครั้งพ่อก็ไม่ค่อยได้อยู่กับฉันเท่าไหร่ เพราะพ่อต้องบินไปทำธุรกิจที่หลายประเทศ แต่เขาก็มักจะซื้อของขวัญแพงๆที่สุดให้กับเรา และเมื่อทุกคนเข้านอนพ่อก็จะแอบเอาของขวัญสุดพิเศษมาให้ฉัน
นี่เป็นหนังสือที่เขียนโดยนักเขียนที่ลูกชอบที่สุด ขอให้สนุกนะ
และแล้วเวลาก็ผ่านไป พวกเราก็อายุ สิบหก ปี พ่อแม่จัดปาร์ตี้วันเกิดฉลองอายุ สิบหก ปีให้กับพวกเรา ตลอดเวลาที่พวกเราอยู่โรงเรียน ใจฉันคิดแต่เรื่องงานวันเกิด เพราะว่าพ่อสัญญาว่าจะซื้อ iPad ให้ฉัน แต่พ่อของฉันก็ยุ่งอยู่ตลอด นั่นทำให้ฉันต้องมาอยู่กับพี่สาวที่ร้ายกาจ ในขณะที่แม่ลองชุดเดรสให้กับนาตาชา ฉันก็ได้แต่นั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องของฉัน และก็รอวันเซ็งๆแบบนี้จบไปสักที
โอ้ my gosh ดูเธอสิสภาพดูกร่อยมาก เธอช่วยทำพฤติกรรมให้เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปหน่อยจะได้ไหม
เธอหมายถึงวัยรุ่นทั่วไปแบบเธอน่ะเหรอ ไม่ละขอบคุณ มันคือปาร์ตี้ที่ดีที่สุด เมื่อทุกคนกลับหมด พ่อก็แนะนำให้ฉันรู้จักกับเพื่อนเก่าของเขา คุณเรนประสบความสำเร็จกับการเป็นโมเดลลิ่งเอเจนซี่ใน แอล เอ เขาเคย train นางแบบที่มีชื่อเสียงมาแล้วหลายราย เขามาพร้อมกับลูกชายของเขาซึ่งหล่อมากๆ และดึงดูดสายตาฉันสุดๆ เขามีนัยน์ตาสีฟ้าและรูปร่างอย่างกับเทพบุตร ทำให้ฉันละสายตาจากเขาไม่ได้เลย
เด็กๆ พรุ่งนี้ไลน์จะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนของลูก คงต้องฝากดูแลด้วยเหรอ
โอ้ได้เลยค่ะ daddy ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ดูเหมือนว่านาตาชาจะออกตัวแรงจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเห็นนางออกตัวดูแลคนอื่นขนาดนี้ เพราะปกติเธอไม่ค่อยสนใจใครนอกจากตัวเอง ฉันละแปลกใจซึ่งก่อนหน้านี้ฉันได้ยินแม่พูดกับนาตาชา และฉันก็รู้ว่าทำไมนางต้องออกตัวแรงขนาดนี้
ไลน์เป็นผู้ชายซื่อๆ แต่พ่อเขาสามารถทำให้ลูกกลายเป็นนางแบบตัวท็อปได้นะ เพราะงั้นลูกแม่ต้องดูแลเขาให้ดี
วันต่อมาที่โรงเรียนฉันเห็นไลน์เขาก็ดูดีเหมือนกันนะ แต่ทางพี่สาวของฉันก็ไม่หัวสูงเกินไป เพราะตอนนี้นาง popular สุดๆ ไลน์ก็ดูเหมือนจะเป็นแค่ของทานเล่นของนางเท่านั้นแหละ ไลน์ตามติดนาตาชาอย่างกับลูกหมาน้อยเลย
ไลน์ที่รัก ช่วยหยิบสลัดให้หน่อยนะ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งด้วย เอาแบบ low fat นะ เพราะว่าฉันอยากหุ่นดีแบบนี้ตลอดเลยฮะ
ได้เลยครับ
ไลน์ก็รีบหยิบอาหารให้กับนาตาชาทันที เป็นแฮมเบอร์เกอร์กับน้ำปั่น เออฉันคิดว่าไลน์เอามาผิดนะ แล้วไลน์ก็ยื่นอาหารมาให้แบบซื่อๆ และเขาเป็นคนไม่คิดมากอะไรและซื่อสุดๆ สองวันต่อมาที่โรงเรียนจัดละครเพลงที่ฉันเป็นคนเขียนบทและกำกับ ฉันทุ่มเทสุดตัวกับงานนี้ในระหว่างที่เป็นสองสัปดาห์สุดท้าย ก่อนเริ่มแสดงคุณครูก็แจ้งข่าวร้ายกับฉัน กับครูที่หน้าอย่างกับเจอผีมาซะอย่างนั้น
ถ้าเดีย เธอช่วยเปลี่ยนบทได้ไหมจ๊ะ เพราะเราไม่มีนักแสดงนำชายเลยตอนเนี้ย เพราะคนที่แสดงเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่านะ
ฮะ บ้าจริง ฉันรู้สึกมืดมนมากนะตอนนั้น แต่แล้วไลน์ก็เดินเข้ามาในห้องโถง
ผมได้ยินที่พวกคุณคุยกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมเองก็มีความจำดีอยู่นะ และผมสามารถเป็นนักแสดงนำชายให้ได้นะครับ
โอ้ นายเนี่ยมาช่วยพวกเราไว้แท้ๆเลย
เอ่อ ไม่เป็นไรครับ
ฉันเอาบทให้ไลน์อ่านและสอนเขาทุกๆอย่าง สิบห้านาทีต่อมาเขาก็จำบทได้ทั้งหมด โห เร็วจริงแฮะ นายแน่ใจนะว่านายจะทำได้
ทำได้สิ ถ้าเธอช่วยฉันซ้อมบทสักหน่อย
ไลน์แสดงบทของตัวเอง ส่วนฉันก็มองหน้าเขาด้วยความประหลาดใจ เหมือนกับว่าฉันเขียนบทขึ้นมาให้เขาอย่างนั้น เขาแสดงได้ perfect มาก ทั้งหน้าตาและน้ำเสียง
เอ่อ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ
เออ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร พอดีฉันมีเรียนต่อ ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ฉันรีบเดินออกมาแล้วก็เจอนาตาชา เธอทำท่าเหมือนโกรธอะไรมาอย่างนั้น เออและนางก็ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
หล่อนทำบ้าอะไร
ททำบ้าอะไรเหรอ
ฉันเห็นหล่อนมองไปทางไลน์จำไว้นะ เธอเป็นน้องสาวฉัน ฉันไม่ต้องการให้เธอหรือใครก็ตามเข้าใกล้ไลน์อีก
เฮ้ เธอน่ะขี้อิจฉาจริงๆ ฉันก็แค่ซ้อมบทละคร และฉันก็ไม่ได้ออกห่างจากผู้ชายของเธอหรอกนะ เออ ว่าแต่เธอจะสนใจทำไม ในเมื่อเธอเข้าหาไลน์ก็เพราะพ่อของไลน์ไม่ใช่หรอ อย่ามโนไปหน่อยเลย ฉันรู้นะว่าแม่บอกอะไรเธอ นาตาชาโกรธมากและนางก็พุ่งเข้ามาตีฉัน ในขณะนั้นเองครูก็เดินมาห้ามพวกเราสองคน หน้าของนาตาชาเละไปด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงินเต็มกลางหน้า
นี่เธอทำอะไรของเธอ วันนี้ฉันมีถ่ายแบบด้วยนะเนี่ย
เรื่องแค่นี้เธอเก่งอยู่แล้วนี่ เรื่องปกปิดลับๆซ่อนๆก็แค่แต่งหน้ากลบก็แค่นั้นและอยู่ห่างๆฉันเอาไว้ วันถัดมาในขณะที่ซ้อมละครกันอยู่ไลน์ก็บอกว่าเขาจัดปาร์ตี้กันที่บ้านของเขา ซึ่งตรงกับวันเกิดของเขาพอดี
ฉันต้องดูดีที่สุดในงาน ทุกๆคนต้องมองมาที่ฉันแน่ๆโดยเฉพาะไลน์
นาตาชาลองเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมา เฮ้ย ดูโตเกินวัยสินะคะซิด
ถ้าเธอจะทำตัวน่าเบื่อแบบเนี้ยฉันก็ไม่สนหรอกนะ แต่เธอต้องอยู่ห่างๆจากไลน์ก็พอ เพราะว่าถ้าเธอพูดอะไรกับไลน์แล้วก็ ฉันจะจับเธอโยนออกไปซะ
ได้สิ ถ้าเธอต้องการแบบนั้น แต่ฉันก็อยากมีบทดราม่าบ้างแล้วล่ะสิ แล้วเธอก็ได้กรี๊ดแบบโกรธมากๆ ณ ห้องซ้อมละครทุกๆคนต่างรอไลน์ที่ห้องซ้อม แต่เขาก็ไม่ปรากฏตัว ฉันโทรหาไลน์หลายครั้งมาก แต่เขาก็ไม่รับสายฉัน และแล้วฉันก็เจอไลน์นั่งอยู่ตรงอัฒจันทร์ เฮ้ย ทุกคนรอนายซ้อมมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ถ้านายไม่ไปซ้อมก็ควรบอกกันหน่อยสิ เพราะพวกเขารอนายมาหลายชั่วโมงแล้ว
ไปไกลๆก่อนได้ไหมธาเนียฉันอารมณ์ไม่ดีอยู่
สีหน้าไลน์ดูเศร้ามาก ฉันขยับเข้าไปนั่งใกล้เขาแล้วถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
คือเมื่อวานวันเกิดฉัน ฉันเองต้องการจะใช้เวลาอยู่กับนาตาชา เพราะฉันชอบเธอจริงๆ แต่พอมาถึงที่งานเธอก็เดินไปหาพ่อฉันทันที และเธอก็หายไปเลย
เฮ้ย เขาน่าจะเจอคนดีๆ มากกว่าพี่สาวที่ร้ายกาจของฉันนะ บางทีนาตาชาอาจจะชอบคนที่ใส่ใจนางมากๆ อดทนหน่อยนะ สักวันเขาก็ต้องมองมาที่เธอบ้างแหละ ไลน์มองมาที่ฉันด้วยนัยน์ตาสีน้ำเงินพร้อมกับรอยยิ้มที่พร้อมกับทำให้ฉันใจละลาย และเราก็กลับไปซ้อมบทกันต่อ ละครเวทีของเรายิ่งใหญ่มาก ทุกๆคนต่างร่วมตบมือกับทีมของเรา แล้วหลังจากนั้นไลน์กับฉันก็ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จนไลน์กลายเป็นเพื่อนที่ดีของฉันคนหนึ่งเลยล่ะ ในที่สุดฉันก็มีเพื่อนที่คอยพูดคุยเกี่ยวกับนิยายที่ฉันชอบอ่าน ส่วนไลน์ก็ happy ที่มีคนคอยตอบคำถามของเขา
นาตาชาชอบกินอะไรเหรอ ชอบสีอะไร ชอบน้ำหอมแบบไหนเหรอ
เขาคลั่งรักนาตาชามากเลยนะ และแล้ววันหนึ่งหลังจากฉันกลับมาจากโรงเรียน ฉันก็เห็นไลน์ยืนอยู่หน้าบ้านพร้อมกับช่อดอกไม้ที่สวยสุดๆ
วันนี้ฉันมาขอนาตาชาเป็นแฟน ฉันหวังว่าเธอจะ say yes นะ
อ๋อ ฉันคิดว่านาตาชาอาจจะตอบตกลงก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วนางมีแผนการอยู่ เอาละ ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนของนาย ฉันจะบอกความจริงกับไลน์ว่านาตาชาเป็นแม่มดที่ร้ายสุดๆ ไลน์ต้องรู้ความจริงก่อนที่หัวใจของเขาจะแตกสลาย แต่ในทันใดนั้นเองนาตาชาก็โผล่มา สภาพเธออย่างกับนางฟ้าเลย ไลน์ถึงกับตะลึงอ้าปากค้างทีเดียว ให้ตายเถอะ
ว่าไงจ๊ะพ่อรูปหล่อ ช่อดอกไม้อันนี้คงเป็นของฉันสินะ ลายน่ารักที่สุดเลย
และหลังจากนั้นไลกับนาตาชาก็นั่งรถซุปเปอร์คาร์ออกไปด้วยกัน นี่มันสวยแต่ไม่มีสมองนี่นะ หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมง ฉันที่กำลังเช็ดผมอยู่บนเตียง จู่ๆแม่ฉันก็โทรเข้ามา
ธาเนียนาตาชาถูกส่งเข้าโรงพยาบาล
แม่บอกว่าไลเกิดอุบัติเหตุบนถนน และนาตาชาเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกัน ฉันรีบวิ่งมาที่ห้องฉุกเฉิน และพบว่าพ่อกับแม่ของฉันกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ นาตาชาไม่เห็นได้รับบาดเจ็บตรงไหนเลย
นี่ ดูสิผิวของฉันน่ะ ปกติแล้วมัน perfect มากๆเลยเนาะ เนี่ย ฉันต้องใช้เวลาในการรักษา แล้วก็ใช้เครื่องสำอางปกปิดรอยแผลพวกนี้อีก อ๋อ และที่สำคัญที่สุดรองเท้าบูทของฉันขาดด้วยอ่ะ
นี่มันเกิดขึ้นบ้าอะไรกับครอบครัวฉันกันแน่เนี่ย
ทาเนีย ลูกควรดีใจที่พี่สาวไม่เป็นอะไรนะ ส่วนไลน์อาการหนักมาก ตอนนี้พ่อพยายามติดต่อพ่อของเขาอยู่ แต่เหมือนพ่อของเขาบินไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศ
แล้วเพิ่งมาบอกหนูตอนนี้เนี่ยนะ ฉันรีบวิ่งไปที่ห้องของไลและพบว่าหน้าของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล โอ้ ฉันรู้สึกแย่จังที่ต้องเห็นหน้าเขาในสภาพแบบนี้ ขณะที่ไลป่วย นาตาชาก็ไปสนิทสนมกับเพื่อนที่โรงเรียน ส่วนฉันก็มาเยี่ยมไลทุกวัน แต่ถ้าวันไหนที่พ่อของไลมาเยี่ยม นาตาชาก็จะมาด้วย และแล้ววันที่พ่อของไลไม่ได้มาเยี่ยม
โอ๊ย ทำไมฉันต้องมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ด้วยนะ แค่เรื่องผิวก็ฉันก็แย่พออยู่แล้ว และเนี่ยดูผมฉันสิ ไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ไลน่ะเขาทั้งชอบทั้งรักเธอมาก แต่ทำไมเธอถึงต้องทำนิสัยแย่ๆกับเขา แถมยังใช้เขาเพื่อเป็นสะพานเข้าหาพ่อของเขาอีก เธอมันแย่สุดๆ
นี่เป็นทางที่จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จในการเป็นนางแบบ และฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น ฉันรู้ว่าเธอชอบเขาถึงได้มาดูแลเขาอย่างนี้ แต่ว่าลายน่ะไม่สำคัญอะไรกับฉันแล้ว เพราะว่าพ่อของเขาเริ่มสนใจฉันแล้วน่ะ เพราะว่านะ หุ่นแบบเนี้ยใช่ว่าใครจะมีได้นะ
พอเธอพูดจบ เธอก็เดินออกไปฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะมีความคิดที่แย่มากขนาดนี้ พอวันถัดมาไลก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับการรับแจ้งของหมอ การรับบาดเจ็บของไลต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการรักษา พ่อของไลส่งเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลที่อเมริกา ฉันกังวลใจมากเพราะตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถติดต่อไลได้เลย แต่แล้วโอกาสยิ่งใหญ่ของฉันก็มาถึง มีการจัดงานแข่งขันการเขียน หากใครชนะก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ดอลลาร์ และได้รับทุนไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสเอาละนี่เป็นโอกาสของฉันที่ฝันจะเป็นจริง ฉันสู้ไม่ถอยแน่ ฉันตัดสินใจที่จะพักทุกอย่างและมาฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันนี้โดยเฉพาะ และแล้ววันประกาศผลก็มาถึง ฉันชนะ และในวันสุดท้ายที่ฉันเรียนที่นี่ ฉันเลยเคลียร์ตู้ล็อกเกอร์ของฉัน และเมื่อฉันหันควับ ฉันก็เห็นไลกำลังเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม ฉันดีใจมากที่ได้เจอเขา จนเผลอเข้าไปกอดเขาเลย ฉันดีใจที่นายไม่เป็นไร จากนั้นนาตาชาก็กรี๊ดออกมาเสียงดังจากมุมตึก นางรีบวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว
อ๋อที่รัก ฉันคิดถึงคุณมากเลยค่ะ ฉันเป็นห่วงคุณมาก
เลิกแสดงละครสักทีนาตาชา ตอนที่ฉันเกิดอุบัติเหตุนะฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ว่าเธอหลอกใช้ฉัน เพราะตอนที่ฉันนอนอยู่โรงพยาบาล ฉันได้ยินที่เธอคุยกับธาเนียหมดทุกอย่าง เชิญเธอฝันที่จะทำงานกับพ่อฉันต่อไปนะกู๊ดบาย
อ๋อไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฉันน่ะชอบเธอจริงๆ
แต่ไลน์ก็ทำเหมือนไม่ได้ยินในสิ่งที่นางพูดและหันมามองที่ฉัน
ธาเนีย เธออยู่ข้างๆฉันมาตลอด ตอนนี้ฉันตาสว่างแล้ว ฉันขอโทษตอนนี้มันสายไปหรือเปล่า
ฉันจับมือเขาแล้วก็บอกว่า โอ้ไลน์ฉันน่ะชอบเธอนะ แต่เธอรักนาตาชา ซึ่งตอนนี้เธอคงต้องการฉัน เพราะนางเขี่ยเธอทิ้ง พรุ่งนี้ฉันต้องไปฝรั่งเศส ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันกลับมาไว้เราไปกินข้าวแล้วคุยกันนะ ไลน์มองมาที่ฉันด้วยความรักและสายตาที่อบอุ่น
ฉันรู้ว่าเธออยากไปที่นั่น มันเป็นความฝันของเธอเลย และถึงยังไงฉันก็จะรอนะ
ฉันเข้าไปกอดไลน์ทันทีและคิสเขาก่อนที่ฉันจะไปทำตามความฝันของฉัน
Every day,
เอาละ การประจนภัยของฉันได้เริ่มขึ้น
late at night, not okay.
แล้ว
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I